อ่ะคุณชอบเขาจริงไหมฮะถ้าชอบจริงจับมือเขาแล้วบอกบอกบอกความรักกับเขาไป
บอกเลยลูก
จับมือเขาจับมือเขา
ได้หมด
จับมือครับอ่าคุณแนนครับพูดเลย
อยู่บ้านมองเนี่ย
ไม่เกี่ยวก็เป็นเด็กไปสกัดเขาให้มีแฟนได้แล้ว
บอกหนูไม่กลัว
อ่ะคุณพูดเลยพูด
ที่กล้องเลย
พูดเลยบอกความรักเขาเลย
ชอบใช่ไหม
มองลูกมองเลย
บอกความรักเขาไป
รักคุณมากมาก
นี่
รักพี่ไหม
ฮะ
รักรักพี่ไหม
ให้ปี้ไหมอะไร
รักรักพี่
อ๋อรักพี่ไหม
ไหมฮะอ๋อ
รักพี่ไหม
รักพี่พี่พี่มีค่าเลี้ยงดูให้หนูไหมต่อเดือน
ได้
เดือนเท่าไหร่
สี่พัน
เดือนสี่พัน
เดือนสี่พัน
วันละร้อยกว่าบาท
เออสบาย
จะเอาเลยเหรอ
นอนสบายอ่ะ
ถ้าเกิดระยะได้ไปจะเอาวันละกี่ทีลูก
ห้าที
โอ้โหยับเยินเหมือนกันนะ
จะไหวไหมไหวไหม
ไหวได้
แล้วมีกิ๊กได้ไหมถ้าเป็นแฟนสายันแล้วมีเพิ่มอีกคนได้ไหม
ได้หมด
ได้ด้วย
กิ๊กเหรียญโทรหาพี่ได้เลย
ทำเป็นหรือเปล่ามึงทำเป็นหรือเปล่า
ห้ามถาม
เดี๋ยวดูลิ้นดิ
นี่เลียเลียหน่อยเลีย
ทิ้งแม่ง
หอมแก้มได้ไหมหอมแก้มหอมมือเราหอมมือหอมมือนะ
บ้องกล้าว่ะ
เออ
ไม่เกี่ยวกับเขาแล้วเรา
นี่จะมีขี้มีเท้าจะผ่านไป ไปดูอื่นไป
เราอะหอมมือเขาก่อน
มีมีเท้า
เอ้ย
พี่ใส่แล้วไม่เหม็นแล้วใส่แล้ว
เออ
เป็นตีนเป็นตีน
มันเหม็นนี่นี่
หอมต้อง
หอมหอมหอมมือหอมมือ
ทางนู้น
พูดก่อนพูดก่อนพูดก่อน
พูดก่อนนี่
ผมรักคุณนะครับแต่เขาเป็นคนซาดิสนะคนนี้
จริงเหรอ
กัดแขนได้ไหม
ถ้ารักจริงต้องกัดแขน
กัดแขนเราซาดิสไงแบบในหนังเนี่ยญี่ปุ่นนะซาดิส
เนี่ย
พี่จันอยู่อ่ะ
อ่ะลองกัดกัดแขน
กัดแขนได้ไหมกัดแขนได้ไหม
อย่าเสียว
ไม่ไม่แขนมึงเนี่ยกัดแขนมึงเองเนี่ยกัดแขนมึงในโชว์เขาได้ไงได้ไหม
พี่จันอยู่อ่ะ
แบบพี่แบบแบบเนี้ยพี่รักเธอมากนะจ๊ะอย่างเงี้ย
ทำให้ดูฟังฟัง
กัดกัดไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บอย่างเงี้ยแค่นี้เอง
เอาละนะ
เอา
กัดนะครับอ่าหนึ่งสองสามกัดอ่าติ๊กมันไม่เหมือนไม่เหมือนเท่าไหร่เนี่ยเนี่ยสมมติอะไรยกตัวอย่างนี้อย่างแบบกัดเธอได้ไหมพี่ซาดิสนะจ๊ะพี่ซาดิสแล้วกัดนี้มองหน้าเขามองหน้ามองหน้าเขาเลยมองหน้า
มองหน้าผู้หญิง
ได้ไหม
เขาใจนี่หว่า
อะไรนะ
ไม่เอากัดเนื้อไป
สั่งมากัดแทนทีเขาบอกมากัดแทนที
อ๋อโถ่ก็ไม่บอก
เออแหมนั่นแหละ
เดี๋ยวไอ้ซ่าจะไปฟังที่
ต้องนับก่อนกับเบาๆนะ
อ๋อต้องนับก่อน
พี่รักเธอนะจ๊ะแล้วค่อยกัด
เธอจะมาใช่ไหม
เช็ดใหม่เช็ดใหม่โอ้เช็ดแขน เช็ดแขนเขาเลยเช็ดแขนเขาด้วย
อ๋อเช็ดแขนเขาเหรอ
เอากัดลองดูครับพี่รักเธอนะจ๊ะ
พี่รักเธอนะจ๊ะขอกัดเธอนะจ๊ะ
กัดนะครับหนึ่งสองสาม
เ
ฮ้ยเฮ้ยตายแล้วโอ้ย ถอยกัดหัวด้วยเป็นรอยเลย
เลือดเลยอ่ะ
โอ้ยดูสิเลือดเลยมีเลือดเลยทำไงเขาเนี่ย
ไม่ได้แล้ว
หาหมอดีกว่า
ตายแล้วเอ้ย
โอ้โหดูดิวะบุ๋มเลย
บุ๋มเลยนะฮะปีเลือดเลยตายแล้ว
แผลลึกมองเห็นอ่างทองเลยอ่ะ
โอ้โหอะไรโอ้นะเดี๋ยวเนี่ยเขาเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้
หอม
โอ้หอมเลยหอมหอมโอ้ย
หายนะหายนะ
หอมแก้มดีกว่าหอมแก้ม โอเคไหม
ได้
ได้ไหมอ่ะหอมแก้มหอมแก้ม
หอมแก้มกูเนี้ย
ไม่ไม่ใช่เฮียหมูไม่ได้ให้หอมหอมแก้มหน่อย
นี่คือเสียบ
หอมแก้มเฮียหมูนะหอมแก้มเฮียหมู
หอมแก้มเฮียหมู
หมูไม่เอา
หอมแก้มใคร
ไม่เอาเอางี้
อ่า
ทำไมอ่ะต้องหอมแก้มเฮียหมู
ก็เป็น
ต้องรักต้องหอมแก้มเฮียหมูก่อน
แต่ก่อนที่เราจะหอมเขาเนี่ยก่อนที่เราจะหอมเขาเนี่ยเราให้เขาหอมเราก่อน แสดงถึงความรักเราโอเคไหม
พี่หมูไม่เกี่ยว
เออไม่เกี่ยวหลับตาหลับตาหลับตาแนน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 หอม
เฉย
เออต้องหลับตา
หลับตาแนนก็จะหอมเป็นความรักของคุณแนนเขาจะหอมไปที่แก้มของคุณสายันนะครับ โอ้โหนี่ครับนี่ครับแม่
เฮ้ยเฮ้ย
ไปทำอะไรเขาเนี่ย
หอมไง
เขาไม่ได้แกหอม
คุณแนนหอม
เออ
แล้วเมื่อกี้บอกใครหอมอ่ะ
น้องแนนนู่น
เอาเหรอ
ไม่เอาไม่เอานี่เปลี่ยนไปเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นจูบด้วยจูบ
เออ
โอเคไหมจูบได้ไหม
อันนี้ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาจูบไม่เอาคุณไม่เอาอันนี้เอาเป็นจูบได้ไหมฮะคุณแนนปิดตาปิดตาเขาไว้
จูบปากไว้ลูก
จะพิบเบาๆอย่าเพิ่งอ่ะจะพิบเบาๆ
จูบ
จูบ
ไปอย่างนี้มึงอ่ะ
หนู
โอ้โห
ท่านจะได้รับความสนุกสนานแบบนี้ที่นี่ที่เดียวที่ช่อง Rightcomedy อย่าลืมนะครับ กดไลค์ส่งแชร์อุ้ยกดไลค์กดแชร์กันด้วยกดเลยครับตึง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 กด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 แชร์กันไปที่นี่คือ Rightcomedy ครับ